จ้า เปลี่ยนมือคีย์บอร์ดว่าดนตรีคือเปลี่ยน หญิงตัวคนเดียวเดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ลาพ่อแม่พันก้าวเผชิญเดินดงน้ำตา สอบรักไม่ผ่านตกช้ำช้ำติดรอเรื่อยมาได้กอดแล้วเขาก็ลา ฝากหยดน้ำตาเต็มห้องดวงใจ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ชายด้วยนะคะ เอาฟ้อนแม่เลยดี สะใจแล้วเขาก็ลาแล้วหลั่งน้ำตาเก็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนอายทนปลอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแง่ง่าย ไม่เป็นเกมผู้ชายมีรักเขาได้ไหมน้ำตาลูกพี่เป็นราชินีมองโซ่ ความเหงาความตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกทางน้ำตาน้องไม่เคยลบหนี เมื่อเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทนเจ้าแม่จ้า เชิญเชิญ อุกอังแค้นมีแต่เสียท่าอุกอังแค้นมีแต่เสียท่าเกินปัญญาเกินราคาตกวิชารักแท้เรียนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใช้กระแหงมาตัวจะเป็นดอกบัวสวัสดีก็ยอมได้ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใจผ่านมามองน้ำตาฝากไว้ แล้วเอาตัวของข้าน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำไว้ดอกยำสวงใน แบกรับไม่ไหวกว่าปากไทยแข็งห่วง ตามัวอย่ามาตัววอนวางได้โปรดสงสารในธนาคารบ้างสิวอนหนุ่มๆรีบมาถอนปิดบัญชีช่วยขายหนี้น้องจะมีองค์วันแทนคุณ คุณผู้ชายที่ช่วยขอบคุณและผู้ชายที่ช่วยที่ร้อยเหนือจนบอกว่าให้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายุเสียหัวเลิกกับกลัวเลิกเดินทางเปลี่ยวหากไม่ตีว่าใจน้องเหี่ยว ชาชายใจเดียวมาปีแป้งมาปีแป้ง สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ ด้านหลังว่าไงจ๊ะ ยาวไป เมื่อนอนก่อนมาหน่อยน้ำกันในรอบนี้เด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจแรงแล้วกันนะคะพิเศษสายหมอในรอบนี้เด้อแม่ มือสินิ้วรัตนาพรอ่อนไหว แม่ที่ใจดีมาชมด้วยใจหวัง ฝากเป็นแฟนที่เชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังว่าแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ลำได้ก็ผู้สอนมาได้เมียนอาจารย์ตำนักเรียนผู้เขียนก่อนลำจริงทั้งสองห้องเราใส่แขนส่งหาแม่แค่เรียนอ้อยอมทั้งศีลจังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ เสียยังว่าอายบุญคุณผู้อยู่ทรงเสียยังว่าอายบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจผู้ช่วยแยงเลยเห็นแจ้งเปิดทางไว้ที่พ่อมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพ่อมาขอเอาได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนก้าวตามมาจนคนที่นา อาชีพหมอลำแต่บูชา อาชีพหมอลำแต่บูชาพอใจท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไปเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยมาเส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยเอาแค่แรงใจพวกแฟนไม่เป็นทางขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีทุกคนอย่ามัวหมองฟังลำลองวันใหญ่มาถึงเขาว่ารวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกพังให้มาก่อนให้เงินทองดอกพังผู้พนักงานให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสุมือให้มีคนนับถือหลายแล้วเป็นที่แฟนใจให้สุขสันต์สบายลงให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้ม เชิญเดินเรือเดินให้โชคมีโชค หากมีงานจ้างเงินเขาอย่าลืมส่งข่าวโนมาลำเอเค รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้นะอยู่ใจดอกคือเก่าขอฝากไว้นะอยู่ใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าของกินข้าวดอกเมืองฟ้า เจอลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมหลงคอยหนูยังคง สมใจแฟน ก็มีสินนะ ตากล้องจุกกินเองให้เบิ่งกันนะ เจ้าเด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ ขอบพระคุณที่เอ็นดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบพระคุณที่ support สาวหน่อยตลอดนะคะเด้อ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อแม่เด้อ เสียงปรบมือสดๆอีกรอบหนึ่งละกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ
เอาก้ อนสิไปสิมาสิองอิงมอบโศกให้พี่น้องสะก่อนบัดนี้
หางบัตรถิ่มไปพี่น้อง อันนี้ปู่แผนปู่แผน
สวัสดีค่ะ
ปากเสียกันเนาะ ปูแผนมันเห็นไหม แต่เอิญพ่อใหญ่กูก็เครียดแห้งเลยเว้ยปูแผนมันเห็นไหม
เอา ก็เป็นปู่อิงอีหลีนะ
โอ้ยมาแขกไก่ไทยมาหาเอิญกันยังสี่ไหมล่ะเว้ย
เอาเอื้อนกัน
พี่
โอ้ยพี่พะนะ
เพื่อนเสียงหนูเอิญอ้ายบ่
ไอ้พี่
เออ อ่ะก็นี่มอบโชคให้พี่น้องเรียนเชิญ
ครับมอบโชค เรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านประธานชมรมนายกจังหวัดมหาสารคามท่านดรสิทธิพงษ์ค้าเจริญแล้วก็ท่านนายก ทุกๆตำบลที่ยังอยู่นะครับมามอบรางวัลให้กับพี่น้องชาวอำเภอบารบือและใกล้เคียงครับที่ ได้ซื้อบัตรเข้ามาแล้วมีรางวัลหางบัตรนะครับ ทุกท่านนะครับ เป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะครับมีพัดลมนะครับหม้อหุงข้าวทีวีตู้เย็นแล้วก็ ทองคำนะครับ
เดี๋ยวนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือเครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่นเอาไปอย่าง
เนี่ย เอามือนี่มันหนาวเนาะคอยพระท่านอาบน้ำอยู่นี่
ฮะ พัดลมกับมีกันหนู
ต้องหลาตัวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ
อีหลาไปขายบัตรก่อนอีหลาซื้อได้บัตรว่าสนะ
จ้า
ได้ซื้อว่าก็ไปขาย
บ่ซื้อ
ว่าดีซื้อแล้วจ้ะเพิ่นบอกเห็นหลาไปขายหลาก็ไปขายซื้อๆ
ซื้อ ว้าย
โอ้ยตะไคร่ลอยเอาซะนะ
มันสิได้รางวัลลือมาซื้อ
อาเรียนเชิญนะครับวันนี้ทั้งหมด
เชิญ
พี่แผนวันนี้มีทั้งหมดกี่รางวัล
มีทั้งหมด10 รางวัลครับ10 รางวัลนะครับ
10 รางวัล
สำหรับพี่น้องนะครับชี้แจงว่าหากพี่น้องนะครับอยู่ในนี้เมื่อประกาศหมายเลขอะมารับได้เลยนะครับหรือถ้าพี่น้องบ่อยู่นี่นะครับจำหมายเลขได้ก็ติดต่อรับได้จากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล
เราจะเก็บหมายเลขไว้
นะครับ เก็บไว้นะครับไปติดต่อเลยที่อบต.ทุกอบต.นะครับ
ครับ เอาเรียนเชิญท่านนายกนะครับ
เชิญท่านประธานครับ
เพื่อที่จะได้เร่งรัดเวลาให้เร็วขึ้น
ครับท่านดร.สิทธิพงศ์ครับท่าน
ครับ
นะครับและท่านนายกหนองโกครับท่านนายกโนนแดงครับเชิญครับท่านนายกหนองสิมมานะครับมาเลยนะครับแล้วก็ท่าน
นี่นะ
รองด้วยครับท่านรองคนสวยนะครับท่านรองคนสวยรองเหมาคนสวยมาเลยนะครับ แล้วก็ท่าน นายกอบต.ดอนมัวคนสวยอีกหนึ่งท่านนะครับมาเลยครับ นี่สากลนะครับผม ของน้องเอาไปเลยครับ <laughs>
อ่ะเราจะมาเริ่มที่รางวัลพี่แผนจะได้ไปเร็วๆหน่อย
ครับ เชิญกล่องรางวัลครับเชิญกล่องรางวัล
บอกแบบนั้นได้ไหมแบบอยู่ในทีวีไหม
แบบไหน แบบไหน
เอาก็เชิญผู้
ผู้
ตอนนี้เราได้เสี่ยงรางวัลหมดไว้หมดแล้ว
เราได้เสียงรางวัลโอ้ยนี่ทุกคนจะไปขาทีเราซุปหมุนเลขอ่ะ ต้องแหลกต้องแหลกอยู่หมุนเลขว่าไม่ได้กินแห้งกินแห้งย้อนจังเป็น
อ่ะเรามาเริ่มรางวัลที่10กันแล้วกันนะครับจะได้ไปเร็วๆรางวัลที่10ให้ท่านนายก
จะ ฮะ ฮะ
ให้ท่านนายกไหนจับ
ให้ท่านนายกก่อนท่านนายกก่อนเลยนะครับ
อ่ะ มาจับรางวัลที่10เป็นรางวัลอะไรพี่แผน
รางวัลที่10ครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครับผม
เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนเอาให้พี่หมอนอิงยกขึ้นมา
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ไปเก็บขึ้นมาขอหนึ่งรางวัลท่านนายกมา
เดี๋ยว เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหนชิ้นไหนพี่หมอนยกขึ้นมา แต่พี่หมอนเขียนมีปากกาไหมจะได้เขียนไว้เลย หมายเลข
หมายเลขครับ
ที่ได้รับรางวัลที่10เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหมายเลข02754 ครับ02754
4 ครับหมายเลขจะมี5หมายเลขนะครับ ครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ ผมไม่มีปากกานะครับ
พี่หมอนมีปากกาไหมลูก
อ๋อเขียนแล้วครับเขียนแล้วครับโอเคครับเดี๋ยว
โอ้เขียนแล้วเนาะหมายเลข10 นะครับอ่ะท่านนายกต่อไปจับขึ้นมาหมายเลข
ครับ
รางวัลที่ 9 รางวัลที่9
รางวัลที่9นะครับ
1รางวัลครับ
ครับ แต่ละว่าตอนนี้รางวัลทองคำเรากำลังหากันอยู่นะครับตกที่ป่าหญ้านะครับ <laughs>
ข่าวดี
ข่าวดี หากันอยู่
อ่ะรางวัลที่ 9ที่จะได้รับเป็นรางวัล
ครับมาเลยครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมครับอันนี้มีชื่อด้วย
ครับ มีชื่อได้ครับ นางสาวการ
พิชา
พิชาสุปัตนะครับอบต.โนนราศีนะครับ
นี่อบต.นนราศี
มีเบอร์โทรด้วยไม่เป็นไรติดต่อง่ายครับ
อ่ะไปกันต่อจะได้เร็วๆครับรางวัลที่8ครับ หมายเลข
อ๋อลืม
04458ครับ04458 อ่ะรางวัลที่8ครับเป็น
ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ รางวัล
ท่านนายกเชิญครับ
รางวัลที่10 ถึง 6เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่8นะครับหมายเลข04539ครับ04539คุณนิรันดร์นะครับคุณนิรันดร์ อันนี้รางวัลที่8รางวัลที่7เอามาท่านนายกจับมาครับ
เอาลงก่อน
โอ้ลงกองมาท่านลงกอง
เอาลง เดี๋ยว ทางยังอยู่ใต้ใจยาย เจ้าวนผัวเขาอยู่ตีจะขึ้นนั่นเอามาแต่
ค่านางมึง อันนี้เป็นรางวัลที่7ใช่ไหมพี่แผน
ครับ
รางวัลที่7เอามาเป็นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นเคย
ครับยังถึง6
หมายเลขที่ได้รับนะครับหมายเลข03948ครับ
ครับ03948ครับ
มีชื่อด้วยนะครับคุณสุรัตติการ คุณสุรัตติการนะครับอ่ะรางวัลที่6ครับ รางวัลที่6มา
ลองเมาจะพูดแบบนี้ลองเมาจะพูดแบบนี้ผมตกใจ
รางวัลที่6เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นเคยใช่ไหมพี่แผน
ครับผมใช่ครับ
หมายเลข02048ครับ02048ครับ
ครับ
อ้าวเอารางวัลที่5มาแล้วคราวนี้
มารางวัลที่5ครับ
รางวัลที่5 เป็น
เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ
พัดลมนะครับท่านนายกมาเลยครับ
เป็นพัดลมครับครับ
หนึ่งท่านเอาหนึ่งท่านมา
ครับ ท่านบุญเยี่ยมท่านบุญเยี่ยมคำโฮงครับ
รางวัลที่ 5หมายเลข04152ครับ
ครับ 52ครับ
04152
เอาหนูเขียนให้เพิ่น
เอารางวัลที่ 4
เขียนให้อ้ายนี่แหละ
เอาอุ๋งอิงจับมาเลยลูกมา เป็นพี่แผนรางวัลที่4เป็นรางวัลอะไร
รางวัลที่4เป็นหม้อหุงข้าวครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
หม้อหุงข้าวเจ้าของหม้อหุงข้าวเอา
เดี๋ยว
มาหนึ่งรางวัล
ลาจับให้อ้ายนะ
โอ้ยปูอยู่ไหนเสียมานั่นอยู่
นี่เราจะอุ่นหัว เราจะรางวัลอยู่
นี่หมายเลข เอา มีชื่อด้วยนะครับ03966ครับ
มีสื่อนะมีสื่อนะ
03966 ชื่อด้านหลังครับ
มีวันนี้ตัวหนังสือคือสิอ่านออกจ้ะ
คุณรัติการคำโฮง ครับมีเบอร์โทรด้วยครับ
อันนี้อุ้งอิงเป็นคนจับไม่ว่ากันเอามา
เนี่ย
ต่อไปเป็นรางวัลที่3
เป็นรางวัลที่3ครับเป็น
ที
อันนั้นละ
วีหนึ่งรางวัล
ที่
หมายเลข
ทีวีจอเบี้ยวครับ
จอแบน หมายเลข 03295ครับ
จ้า เพิ่มอีกบ่ หยอดรางวัลเนี่ยหยอดรางวัลเนี่ยรับรางวัลเนี่ย
03295 โอ้ยอดอีก
ตัวที่ครับมันเหลี่ยมตาครับผมเนาะ
เขียนแล้วนะท่านนะ
ครับ
03295 เป็นทีวี
นะครับ
ทีวี
ทีวี
อ่ะ รางวัลที่สอง
รางวัลที่สองครับตู้เย็น
ตู้เย็น
ตู้เย็นครับ ตู้เย็นมือถือบ่มันกะทีน้ำห้อนเด้
รางวัล ทองคำครับ นี่
อยู่คอพิธีกรไม่เกี่ยวครับเส้นนี้ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวลองเมาอย่าเข้านะ
อัน
ไม่เกี่ยวเส้นนี้ไม่เส้นนี้ไม่เกี่ยว
ในความพิธีกรนะคะ
ครับ
อันนี้ของจริงนะคะ
ของจริง
ของแท้นะคะ
เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
อ้ายไว้ทั้งที่เราล่ะ
โอ้ยอย่าย่ำด้วย
ไม่ยังอาย
อย่ายุ่มย่ำรู้ไหน
อันแรกว่าจ้า
อ่ะ รางวัล
รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวป่ะนะ
ที่หนึ่งทองคำ
เดี๋ยว อีหลักอันโคเล่เนี่ยเด้อให้อ้ายเนี่ยล่ะ
ได้จ้า
จากโคเล่จังซี่นั่นล่ะให้มันเข้ากันนะเด้อ เอา กูลิงกูลิงนี่แหละกูลิงกูลิง เสียอ้ายรวดล่ะ นั่นล่ะล่ะ เพียความอายุติธรรมล่ะเดี๋ยว เฮาสิตัดสินแบบโกงไปโกงมาอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงหรอกโอ้ที่โอ้โอ้โอ้
ตรงไปตรงมา อุ้ย
โอ้
นี่ยังกับขยิบตาเบิ่งกันเนี่ย
อยู่ใกล้องค์หญิงมันเปลี่ยนไปทั่ว
คนที่ได้รางวัล
เฮ้ย
มีเลขนำหน้า02 ตัว
ศูนย์ มี ว้ายผู้ใดล่ะ
รางวัลเลขท้าย
เฮ้ย
เป็นเลข5นะครับ
เฮ้ย
02 ตัวเลข5ลงท้าย ต่อจากเลข5มาจากน้อยเป็นเลข6ครับ
เฮ้ย
อยู่ตรงกลางเป็นเลข
เฝ้าบอกท่อเงี้ยวแตกแล้วไปอ่ะ
อยู่ตรง
เลขเอกค่ะ
เอ๊ะเรียกไข่บ่ เอาเอ๊ะกระสูงน้องไข่แม่ว่าจมูกทำสวนแล้วมึงยังหน่อย
8 ค่ะ
อ๋อ
หมายเลขทั้งหมดลูกหมายเลขที่ได้รับทองคำ
รวมไปเลย
00865ค่ะ
00865ครับผม
มีเจ้าของไหม008มารับจากองค์หญิงจากท่านนายกเลยเอา
มีบ่
อยู่
มารับ
เนาะ
ครับ
เลยครับ
บ่มีตกเป็นของลาเด้จ้า
มาเลยครับมาเลยครับเลียนยายบอกว่าเดี๋ยวมันจะเหยียบลูกเขาเดี๋ยว โอ๊ย แม่งมาแล้วเจ็บลงมาให้น่ะ แม่งมันจะเป็นปอดบวมเดี๋ยวนี่ ยายเตะทองคำยายแม่บอกแล้วเหี่ยวที่ส่งทีน่ะเอายกกันเอาส่งขี้โอ้ย ยายใจเย็นยาย พร้อมอยู่นี่แหละคอยเสียพาไปจำเหมือนเศร้าเดียว
ว่าเดินมาเลยแม่เดินมาเลย
หางบัตร
เดี๋ยวมาเช็คด้วยกันว่าถูกต้องไหม
ถูก ยายทำใจดีๆเด้อละลารถกู้ภัยลาเด้อเตรียมยาดมยาอย่างไม่ให้เราเด้อลาเด้อ ยายจะเป็นเบาหวานบ่ บ่ดี โอ้คุยเนาะ คอยดีใจนะมันเจ้า เจ้าอยู่บ้านไหนยาย บ้านวังงามห้วยเตย เดี๋ยว เอายายเบิ่งดีๆโอ้
ของคุณยาย มีรางวัลปลอบใจไหมท่านนายกมีรางวัลปลอบใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเอาเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้ ของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สาวของพี่สาวเป็นเลข0 3ตัว แต่ของรางวัลที่ถูกต้องก็คือ00865เป็นรางวัลปลอบใจให้
ครับ
เอาได้เยอะดอก
โอ้อะไรเงี้ยสิแตกแทนเล่าว่ากัน
เอาว่ามันสิได้หลายก็ต้องคำสิ
เดี๋ยวอันนี้ไม่ยังอีกนี่ ฮะ ตู้เย็นเดี๋ยวยายถือแบบกันมาสิลงกันเดี๋ยวเด้อ
มันสิลงกัน
เดี๋ยวเอาท้องก่อนเดี๋ยว ข่อยแหงวุ่นวายอยู่ยายนี่สิขี่ได้ส่งแล้วมั้งกันอ่ะ
เอาปรบมือให้กับพี่สาวด้วยนะครับนี่เป็นรางวัลปลอบใจ
อุ้ย ครับเอา
นี่
เดี๋ยวท้องก็ได้500ท้องแบบไหนเนี่ย โอ้สูสีเอายายโอ้
อ่ะคนที่เจ้าของหมายเลขนะครับให้ติดต่อที่ไหน
จ้า นี่ครับนี่ครับนี่
เอาขึ้นมาเลยพ่อขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย
ขึ้นไปครับไปทางบนครับ
โอ้เพิ่นมาถึงทางนี้เหรอ
ครับ โอ้ยถ้าแยกขายขนมครกด้วยเนี่ย
แล้วมาถึงนะ
นั่น อันเจ้าของ
เจ้าของร้านขนมครกอยู่หน้
หน้าสารคามการแพทย์
าสารคามการแพทย์
นี่ยายขายขนมครก
อ๋อ เราว่าขอโศกแนวว่าสันแม่
แล้ว
แต่ตัวเก่าก็ยังมาใจายเพิ่นอยู่เด้แม่
ครับ อ๋อ อันนี้มัน02 ตัว 02 ตัวโอ้
00865 นะครับถูกต้องครับ
โอเค ครับผม ถูกต้องครับ
พี่เพียรสัมภาษณ์หน่อยคนจากไหนโชคดีวันนี้
ยายป้าเหมือนจะเอาขนมครกแจกคนบนมือไปหมดเลยนะ เฮ้ยสุดยอดเลยทำบุญเลย